โอเค
สวัสดีครับ พบกับบอล subaru พระราม2วันนี้พามา test eyesight ver.4 ที่จะมีระบบ Keep Lane นะครับ เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวจะพา test คร่าวๆ ลองดูกันว่ามันใช้งานเป็นแบบไหน ใช้งานได้จริงไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดระบบนะครับ ตัว Keep Lane นะครับ พอรถจับเลนได้ เขาจะมีฟังก์ชันขึ้นที่หน้าจอตัวนี้นะครับ เลนต้องชัดเจนนะครับ กรณีที่เราหลับในหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไหลออกไปปั๊บแทนที่เขาจะเตือนนอกเลนในเวอร์ชัน3แบบนี้ รถจะทำการดึงพวงมาลัยกลับให้นะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ อันนี้เราไหลละพวงมาลัยดึงกลับเอง
อืม
นะครับถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเขาก็เตือนให้เราจับพวงมาลัยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ระบบแบบ autopilot คือเราใช้พวกนี้เพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้น กรณีเราหลับในหรือเราเผลอลืมมองถนนอะไรพวกนี้ครับ และอีกระบบหนึ่งคือ Cruise Control Adaptive ตัวนี้จะสามารถเลี้ยงรถให้อยู่กลางเลนได้ เราสามารถปล่อยมือได้นะครับ รถจะเลี้ยงให้อยู่กลางเลน หรือถ้าเกิดจับเลนไม่ได้จับรถคันหน้าได้ ก็จะวิ่งตามคันหน้าได้นะครับผม ระบบนี้เช่นกันไม่ใช่ autopilot ดังนั้นเราก็ต้องจับพวงมาลัยไปด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและระบบความปลอดภัยอื่นๆ อย่างเช่นหักหลบนะครับผมในเวลามีรถจอดข้างทางพวกนี้ก็จะมีเข้ามาในเวอร์ชันของ eyesight ver.4 ใน New Forester นะครับ แต่พวกระบบพวกนี้เราคงลองให้ไม่ได้ อันนี้ก็คือคร่าวๆในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้จริง และคลิปต่อๆไปมีอะไรเดี๋ยวบอลจะพามาชมว่า eyesight ver.4 เนี่ย New Forester มีอะไรใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ฝากติดตามบอล subaru พระราม2ในเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ